สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องที่ฮักจุกพูดจุกคนครับอยู่กับช็อตเด็ดบ้านเราเหมือนเดิมเหมือนเคยนะครับนะครับเจ้าเจ้าวันนี้ผมก็พาพ่อแม่พี่น้องมาเข้าสวนพริกของผมเหมือนเดิมนะครับ สวนพริกของผมก็เริ่ม ทำใหม่นะครับ ก็คือทำแปลงแล้วก็ใช้ผ้าคลุมดินกันหญ้า มาคลุมนะครับ แล้วก็เจาะหูครับ ที่ทำคลิปลงไปหลวงหน้านั่นก็คือ เอาผ้าเข้าคลุมนะครับ เป็นผ้าคลุมดินแบบทึบนะครับบ่ได้เจาะหูนะครับ ผมก็มาเจาะหูคนเดียวนะครับตอนนี้ผมก็ได้คลุมหมดแล้วครับพ่อแม่พี่น้องครับพอครับได้คลุมทุกแปลงทุกแปลงหมดแล้วแล้วก็เจาะหูเรียบร้อยนะครับ ผมใจแก๊สเผานะครับใจแก๊ส กระป๋องแล้วติดหัวพ่นไฟแล้วก็เผาเผาเป็นหูนะครับนะครับ มาดูครับว่าแปลงพริกของผมเป็นจะได้ห้องนะครับ นี่ครับมาพอครับแปลงพริกของผมก็มีลักษณะที่นะครับ ผมใจผ้าคลุมดินกว้าง หนึ่งเมตรห้าสิบเซนนะครับหนึ่งเมตรห้าสิบเซนแล้วก็มาคลุมดินคลุมคลุมแปลงจีนะครับ แล้วก็เจาะหูเป็นแถวครับนี่ครับพอไปเนาะครับ เป็นแถวสี่แถวนะครับสี่แถวยาวไปตัวแปลงจี แล้วก็ ระวัง ระวังแถวนะครับนี่ครับพอครับ ระวังต้นนี้มาหาต้นนี้ต้นนี้ต้นต้นนั้นนะครับ ก็ประมาณสี่สิบเซนครับพ่อแม่พี่น้องครับคนถามว่า ระวังแถวนี่ประมาณกี่เซนนะครับ แต่ระวังต้นครับนะครับ ระวังนะครับ ระวังต้นนี้มาหาต้นนั่นแล้วก็มาหาต้นข้างหน้านะครับ นี่เรียกเรียกว่าระวังต้นนะครับหกสิบเซนครับพ่อแม่พี่น้องครับ ถ้าระวังแถวนี่บีบแล้วครับ บีบก็คืออยู่ภายใน หนึ่งเมตรห้าสิบเซนนะครับ แล้วก็ถ้าระวังต้นนะครับ ยาวไปตัวแปลงจริงนะครับ ผมใจความ ความห่างระหว่างต้นนี่หกสิบเซนนะครับนี่ครับ จากต้นนี้นะครับ มาหาต้นนี้นะครับหกสิบเซนครับ ผมก็ใจประมาณสี่สิบคูณหกสิบนะครับ เพราะว่าใจ ใจผ้าคลุมดินหนึ่งเมตรห้าสิบเซนติเมตรนะคลุมจีนะครับ ระหว่างต้นนี่ระหว่างแถวครับ ก็คือนะครับหนึ่งสองสามสี่นี่เรียกว่าระหว่างแถวยาวไปตัวแปลงนี่ครับ โดนบีบบังคับแล้วครับ ก็ห่างกันประมาณสี่สิบเซนติเมตรครับ แล้วระหว่างต้นนะครับ คือ ครับต้นนี้ไปหาต้นนั่นแล้วก็ไปหาต้นนั่นนะครับ หกสิบเซนติเมตรครับโดยประมาณนะครับ ผมก็กะเอานะครับกะเอาประมาณหกสิบเซนติเมตรนะครับ สรุปแล้วนะครับ แปลงพริกของผมก็คือ ใจความห่างก็คือสี่สิบคูณหกสิบครับผมไม่น้องครับไปพอครับนี่ครับ ผมก็เจาะหูจีเลยนะครับ นี่เป็นแถวสี่แถวตัว มา ตามตามแปลงจี้นะครับ นะครับถ้าระหว่างต้นก็คือ ต้นนี้ นะครับ มาต้นนั่นเอาหาต้นข้างหน้าป่ะนะครับหกสิบเซนติเมตรนะครับ หกสิบเซนติเมตร นี่ถ้าเป็นระหว่างแถวจี้ก็โดนบีบแล้วครับโดนบีบให้อยู่ภายใน หนึ่งร้อยห้าสิบเซนติเมตรสรุปแล้วก็สี่สิบเซนนะครับ สี่สิบเซนติเมตรเหลือก็เหลืออยู่ข้างๆก็สามเซนนะครับ สี่สามสิบสองร้อยสาวนะครับ ก็ ร้อยสาวก็เหลืออยู่สิบห้าเซนนะครับข้างๆก็เหลืออยู่สิบห้าเซนข้างไหน สิบห้าเซนนะครับก็ประมาณนี้ครับ ก็เป็นแนวทางนะครับให้พ่อแม่พี่น้องที่ สนใจทำในการเกษตรเพื่อจะ ปลูกพริกปลูกผักต่างๆนะครับ ผมก็ใช้ ผ้าคลุมแบบทึบนะครับแบบทึบแล้วก็มาเจาะหูเอาเองครับ มาเจาะหู ตามขนาดที่เราต้องการว่าจะเอาห่างตัวใด เอาความทีตัวใดห่างตัวใดเราก็กำหนดเองได้นะครับแต่ผ้าที่เปิ้น เจาะสำเร็จมาก็มีนะครับพ่อแม่พี่น้องถ้า คนใดได้ขนาดนั้นก็เอาเจาะสำเร็จมาก็ได้นะครับ นะครับผ้าของผมเนี่ยครับหนึ่งเมตรห้าสิบเซนติเมตรนะครับ ผมปลูกเป็นสี่แถว ยาวตัวแปลงนะครับนี่นะครับ นี่ก็คลุมเสร็จแล้วนะครับเมื่อคืนฝนตกมาน้อยหนึ่งครับ อยากให้ตกมานักๆครับจะได้ ลงในหลุมนะครับในหลุมก็ปลูกง่ายนะครับ แล้วระบบให้น้ำนะครับเป็นเทปน้ำปุ่งนะครับพ่อแม่พี่น้องก็ติดตามคลิปของผมได้นะครับว่า เทปน้ำปุ่งที่ผมให้ ในแปลงพริกสวนพริกของผมจะเป็นจะได้นะครับวันนี้ก็เป็นการขึ้นน้ำก่อนนะครับ ในการทำแปลงเบื้องต้นนะครับใจผ้าคลุมดินกันหญ้า คลุมหลังแปลงจี้นะครับพ่อแม่พี่น้องก็ ติดตามคลิปต่อไปได้นะครับ คลิปนี้ก็ขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทุกผู้ทุกคนนะครับ ที่คอยติดตามคลิปของผมนะครับจะได้ก็อย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมจิมนะครับพบกันคลิปใหม่ครับขอบคุณครับ